ซื้อโหระพามากินก็เลย จะมาแนะนำ การปลูกแบบปัก ลงเลยครับนี่ครับ ต้นแก่ๆปักลงไหนครับลงดินเราเนี่ยครับนี่ครับแบบง่ายครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาปลูกผัก <laughs> ปลูกผักแบบง่ายครับโหระพาครับ เห็นมันต้นสวย ลำต้นใหญ่ ลำต้นแก่ก็เลย กินเสร็จแล้วครับก็เลยจะเอามาปักชำปลูกไว้กินนะครับ ก็ วิธีการง่ายๆครับเนี่ยเราก็เลือกลำต้นที่มันแข็งๆลำต้นใหญ่อย่างนี้ครับผมพอดีผมแช่ไว้แล้วนะครับแช่น้ำไว้ จะมันจะไม่ตาย แล้วก็เตรียมดินนะครับ เรา แบบนี้เราก็ตัด แต่งนิดนึงแล้วก็เสียบลงดิน ก็จะประมาณนี้ครับดินที่เตรียมไว้นะครับเอาไว้ในร่มนะครับ เดี๋ยวเรามันเป็นวิธีการที่เราจะขยายพันธุ์แบบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ เอาลำต้นแข็งๆเนี่ยแก่ๆเนี่ยครับ เสียบลงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะทำยังไงเดี๋ยวดูไปด้วยกัน นะครับ ก็ตอนอื่นก็ตัดลำต้นก่อนนะครับตอนนี้ก็มันสวยครับลำต้นใหญ่มากนะครับ เนี่ยเอามากินกับก๋วยเตี๋ยว ก็เด็ดกินแล้วครับนี่ เนี่ยเด็ดกินแล้วก็จะเอามาเสียบดินได้เลยนะครับวิธีการเพาะปลูก การปลูกขยายพันธุ์แบบง่ายครับไม่ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ก็เสียบเลยนะครับแต่ต้อง เอาไว้ในร่มก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูครับ ตัดประมาณนี้ครับ นะครับเอาไปเสียบเลย ต้นแข็งแก่ๆเดี๋ยวเราไปเสียบครับ ตัด ตัดออกแล้วก็เสียบได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เราไปเสียบครับ เสียบใส่ดินเลยได้เลย ใบมันสวยครับ ทำไว้ก็แบบนี้ครับดินเสียบเลย นะครับ ง่ายนะครับ การขยายพันธุ์ต้น โหระพาแบบง่าย มันก็จะติดเลยครับ มันลำต้นแก่ๆ นี่ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ เสร็จแล้ว ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับการขยายพันธุ์ต้น โหระพาแบบง่ายๆครับ เพราะว่าต้นพันธุ์มันต้นโตต้นใหญ่แล้วก็ประมาณนี้ครับปลูกใส่ดิน วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์แบบ ต้นโหระพาแบบง่ายๆนะครับ ปักเอาไว้ในร่มกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามครับ วิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆครับ ลองทำดูครับ ใส่กระถาง ครับ สวัสดีครับ รดน้ำทุกวันครับ